เผด็จการสุดๆนะครับ เมื่อรัสเซียนะครับประกาศให้เจ้าหน้าที่รัฐทุกคนห้ามใช้มือถือ iPhone เป็นเด็ดขาดนะครับผมต้องรีบเปลี่ยนอย่างเร่งด่วนนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไง ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้กันนะครับ ก็มีรายงานข่าวออกมานะครับว่าทางการรัสเซียนะครับผมได้ประกาศแจ้งต่อเจ้าหน้าที่รัฐทุกคนนะครับผมใครที่ใช้ iPhone อยู่เนี่ยต้องเปลี่ยนไปใช้มือถือระบบปฏิบัติการอื่นนะครับผมภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับผมเพราะว่าเขากลัวนะครับผมว่าถ้าใช้ iPhone เนี่ยจะมีข้อมูลรั่วไหลนะครับผมจะมีข่าวกรองรั่วไหลไปทางฝั่งตะวันตกก็คืออเมริกานั่นเองนะครับผมซึ่งเขาออกมาตรการนี้นะครับผมเพื่อเตรียมตัวสู่การเลือกตั้งประธานาธิบดีที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมซึ่งเป็นการเลือกตั้งที่สำคัญที่สุดในประเทศรัสเซีย โดยเซอร์เกย์ คิริเยนโกนะครับรองผู้อำนวยการทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียได้ประกาศต่อเจ้าหน้าที่รัฐภายในทุกคนนะครับผมใครที่มีมือถือ iPhone เนี่ยให้เอาไปทิ้งนะหรือว่าจะบริจาคให้เด็กหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมโดยเขาได้แจ้งไว้อย่างเด็ดขาดนะครับผมภายใน สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะทุกคนต้องเลิกใช้ iPhone นะครับผมต้องเปลี่ยนมือถือใหม่ทั้งหมดนะครับซึ่งมือถือใหม่เนี่ยรัฐบาลรัสเซียเนี่ยก็อาจจะเป็นคนหามาให้นะครับผมแต่ที่แน่ๆเนี่ยห้ามไม่เห็นใครใช้ iPhone เป็นเด็ดขาดก็นับเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่ามือถือ iPhone เนี่ยเขาถือขึ้นชื่อได้เลยนะว่าเป็นมือถือที่มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับผมเขาค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญต่อสิทธิขั้นพื้นฐานนะครับผมแล้วก็สิทธิความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งานเป็นอย่างมากนะครับก็ไม่รู้รัสเซียคิดเห็นอย่างไรนะครับผมจึงห้ามใช้ iPhone นะครับผมอันนี้ก็ต้องไปหาคำตอบกันต่อไปนะครับผมแต่ถึงกระนั้นนะครับคนที่จะหาซื้อ iPhone ในรัสเซียก็เป็นเรื่องยากลำบากนะครับผมเพราะว่าทาง Apple เนี่ยเขาได้ยุตินะครับผมงดการขาย iPhone ในรัสเซียนะครับผมไปเมื่อกลางปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับผมเพื่อเป็นการแสดงจุดยืนนะครับผมต่อการบุกรุกยูเครนของรัสเซียนะครับผมซึ่งทางอเมริกาหรือว่าทาง Apple เนี่ยไม่เห็นด้วยนะครับผมกับการที่รัสเซียเนี่ยไปจู่โจมนะครับทางยูเครนนะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมว่ามือถืออย่าง iPhone เนี่ยจะกลับมาขายภายในรัสเซียได้อีกทีเมื่อไหร่นะครับผมเราก็ไม่อาจทราบได้นะถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ